สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ผมจะมาแนะนำแว่นตากันแดดอัจฉริยะ นั่นก็คือ Lenovo Lecoo C8 เป็นแว่นตากันแดดที่สามารถรับสายและฟังเพลงได้ในตัวในราคาไม่ถึง 600 บาทที่ผมซื้อมานะครับ อันนี้ก็สั่งมาจากจีนนะครับ สังเกตภาษาก็เป็นภาษาจีน กล่องก็สภาพอย่างที่เห็นเลยนะครับ แต่ข้างในกล่องตัวนี้มีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกัน เปิดมาอันแรกก็จะมี กล่องแว่นตานะครับด้านในแล้วก็จะมีคู่มือให้เป็นภาษาจีนแล้วก็ภาษาอังกฤษ ในส่วนของสายชาร์จเขาก็จะแถมมาให้ด้วยเหมือนกันนะครับ เป็นสายชาร์จ Micro USB นะครับ ก็เสียบกับอะแดปเตอร์ที่ชาร์จมือถือเอา ในส่วนของกล่องนะครับ ข้างในก็จะมีแว่น แล้วก็จะมีผ้าเช็ดแว่นมาให้ด้วยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น นุ่มๆหน่อยนะครับ เพื่อไม่ให้แว่นมันเกิดรอยได้ง่ายเนาะ ในส่วนของกล่องไปแล้ว แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูสเปคคร่าวๆกันก่อนนะครับ ว่าตัวนี้เขาให้อะไรมาบ้าง เดี๋ยวมาดูที่วัสดุกันก่อนนะครับ ทั้งตัวกรอบแว่นแล้วก็ขาแว่นเนี่ยมันจะเป็นพลาสติกแข็ง ซึ่งความแข็งแรงก็อยู่ในระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็ตัวขาแว่นเนี่ยจะมีลักษณะที่ค่อนข้างใหญ่กว่าขาแว่นทั่วไปนะครับ เพราะว่าตัวขาแว่นเนี่ยเขาจะมีลำโพงแล้วก็ไมค์ในตัวมาให้ แล้วก็ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งทางด้านขวาของขาแว่นนะ มันก็จะมีที่ชาร์จนะครับ แล้วก็จะมีปุ่มมาให้นะครับ อันนี้ปุ่มเดี๋ยวผมจะบอกฟังก์ชันอีกทีหนึ่งละกัน แล้วก็จะเป็นตรงตำแหน่งสัมผัสนะครับ ตรงตัว T ว่าเอาไว้ใช้อะไรได้บ้าง ในส่วนของตัวแว่นนะครับ ตัวแว่นตัวนี้มันสามารถกัน UV ได้ถึง 400 นะครับ แล้วก็บลูทูธเนี่ยเป็น True wireless Bluetooth 5.0 นะครับ รับสายแล้วก็ฟังเพลงได้ แบตเตอรี่ตัวนี้ก็อยู่ที่ 110 mAh นะครับ ก็สามารถคุยสนทนาต่อเนื่องได้สูงสุดเนี่ยประมาณ 4 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็สามารถฟังเพลงต่อเนื่องได้ประมาณ 4-5 ชั่วโมง แล้วก็ในส่วนของที่เป็นตัวฟังก์ชันสเปคต่างๆเพิ่มเติมนะครับ อย่างเช่นตัวปุ่มทางด้านขวานะครับ มันจะเป็นปุ่มสัมผัสตัว T เนาะ ตัว T ตัวนี้นะครับ ก็แตะ1ทีเวลามีคนโทรเข้ามาเนี่ย แตะ1ทีเพื่อปฏิเสธสายได้นะครับ แตะ1ทีเพื่อปฏิเสธสายได้ แล้วก็กรณีเราฟังเพลงโดยเฉพาะ YouTube นะครับ มันสามารถที่จะแตะเพื่อเพิ่มเสียงได้นะครับ อย่างเช่นเราจะเพิ่มเสียงแล้วก็แตะเพิ่มเสียงก็ได้ แต่ถ้าจะลดเสียงเราก็แตะค้างไว้ที่ตัว T นะครับ มันก็จะทำการลดเสียงให้เรานั่นเอง แล้วก็ในส่วนของปุ่มด้านล่างนะครับ ปุ่มด้านล่างตรงนี้นะ มันก็จะเป็นปุ่มที่เวลามีคนโทรเข้ามาสามารถกดเพื่อรับสายได้นะครับ แล้วก็กดเพื่อวางสายได้นั่นเอง แต่ถ้าเรากด2ทีนะครับ ย้ำๆ2ทีปุ๊บๆเนี่ย มันก็จะกลายเป็นการเรียกผู้ช่วยทางด้านเสียงมาให้ อย่างเช่น ถ้าเป็น Android เนี่ยจะเป็น Google Assistant นะครับ แต่ถ้าเป็นของ iPhone เนี่ยหรือ iOS เนี่ยก็จะเป็น Siri ตัวนี้นะครับ มันเอาไว้เป็นปุ่ม power นะครับ ปิดเปิดตัว แว่นตาก็กดค้างไว้ประมาณ 2-3 วินาทีก็จะเป็นการกดปิดกดเปิด เดี๋ยวเรามาเปิดแว่นตากันเลย มาเทสเสียงกันก่อนนะครับ ว่าเป็นยังไงกันบ้าง ต่อมาที่ตัวโทรศัพท์ของเรานะครับ ให้เราเข้าไปที่การตั้งค่าบลูทูธเลย แล้วก็แตะเชื่อมต่อเลยนะครับ จะเป็น Lecoo C8 แตะอนุญาตแล้วก็จับคู่เลยครับ เชื่อมต่อเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาดูการใช้งานตรงตำแหน่งตัว T แล้วก็ปุ่มด้านล่างนะครับ อย่างเช่นตำแหน่งตัว T เนี่ยเวลาที่เราฟังเพลงอยู่นะครับ มันสามารถที่จะแตะ เนี่ยครับ สังเกตนะ มันจะเพิ่มลดเสียงให้อยู่ แต่ถ้าแตะค้าง มันจะเป็นการลดเสียง แต่ถ้าแตะ นะครับ นี่ ปุ๊บติดๆก็คือเพิ่มเสียง ส่วนปุ่มตัวนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะ กดเพื่อหยุดเพลง แล้วก็กดเพื่อเล่นเพลงได้ หรือกดเพื่อรับสายแล้วก็กดเพื่อวางสายได้ หรือกด2ทีนะครับ จะเป็นการเรียก Google Assistant มาหรือเรียก Siri มานะครับ เป็นผู้ช่วยทางด้านเสียงเนาะ แล้วก็กดค้างนะครับ ถ้าเรากดค้างประมาณ 2-3 วิเนี่ยจะกลายเป็นปุ่มปิดเปิดให้นะครับ แล้วก็อีกนิดนึงนะครับ เวลาที่คนโทรเข้ามาเนี่ยเราแตะทีหนึ่งเราปฏิเสธสายได้ นี่นะครับ แต่ในเรื่องของสายนะครับ ก็คือว่าเวลา รับสายเวลาวางสายเนี่ยเฉพาะเบอร์เท่านั้น ถ้าใครโทรไลน์นะครับ โทรเฟซมาเนี่ยให้เรารับที่มือถือ รับที่มือถือนะครับ แล้วก็ใช้ตัวนี้คุยสนทนาก็ได้ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าในราคาไม่ถึง 600 บาท เป็นแว่นตาเท่ๆ ใส่เท่ๆ สวยๆ หล่อๆกันนะครับ ถือว่าโอเคเลย แล้วก็สะดวกในเรื่องของการรับสายด้วยนะครับ โดยที่ เวลาเราใส่พวกหูฟังประเภท in-ear เนี่ย เราจะไม่ได้ยินเสียงด้านนอกนะ แต่ถ้าเราคุยไปด้วยนะครับ หรือเราฟังเพลงไปเนี่ย เราจะได้ยินเสียงด้านนอกว่าใครเรียกเราหรือเดินริมถนนอะไรประมาณนี้ มันก็จะสามารถได้ยินเสียงว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นจากด้านนอกนะครับ ก็ถือว่าเป็นแว่นตาที่คุ้มค่าพอสมควรนะครับ ในราคาไม่ถึง 600 บาทครับ